นายวันมูหะมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยถึงกรณีที่พรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านจะยื่นตรวจสอบจริยธรรมกรณีประกบคลิปการสนทนาระหว่างนายวันมูหะมัดนอมทาและนายสุชาติตระกูลเกษมสุขประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคนใหม่โดยระบุสั้นๆค่ะว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ตามสิทธิ์ที่มีซึ่งนายวันมูหะมัดนอได้ชี้แจงรายละเอียดที่เกิดขึ้นในวันนั้นทั้งหมดแล้วมองว่าไม่มีปัญหาอะไรก่อนขอตัวออกจากวงสัมภาษณ์ทันทีค่ะ เจ้าหน้าที่กองคดีทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็เจ้าหน้าที่กองปฏิบัติการพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นำหมายศาลเข้าตรวจค้นสถานที่เป้าหมายต้องสงสัยค่ะว่าถูกใช้ในการลักลอบจำหน่ายและเก็บสินค้าประเภทเสื้อผ้าและสินค้าอื่นๆที่ละเมิดเครื่องหมายการค้าอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนค่ะจากการตรวจค้นไปพบสินค้าประเภทเสื้อผ้าน้ำหอมกระเป๋าและสินค้าอื่นๆที่ละเมิดเครื่องหมายการค้าของบริษัทชั้นนำต่างๆมากกว่า 100,000 ชิ้นค่ะเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจึงได้ยึดสินค้าดังกล่าวและนำส่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษของกองคดีทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อตรวจสอบและเป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษพ.ศ. 2547 ที่แก้ไขเพิ่มเติมต่อไปค่ะ